กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านกราบสวัสดีเพื่อนๆบน YouTube และ และกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะแล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวนะคะ ช่องพี่หลิวนำโชคยินดีต้อนรับสู่ช่อง วันนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะมาฝากพี่น้องนะคะมาให้รับชม นะคะชมเพื่อความบันเทิงนะคะ พี่น้องจะก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทางช่องทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าแนวนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วงวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดเดือนแปดหกห้าโค้งสุดท้ายงวดวันพุธนะคะที่แล้วนะคะ เรียกว่าเด่นแปดเก้าสามนะคะ ตัวเลขก็ นะคะจับคู่ก็มีสี่ สาม ห้า นะคะเด่นแปดเด่นเก้าแต่ไม่มานะคะเด่นแปดเด่นเก้าค่ะเขาไม่มานะคะ เอ่อผลก็หนึ่งสี่เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะคะเจ็ดสี่ล่างสี่เจ็ดหกบนนะคะตัวเลขพี่หลิวก็ ไม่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 เข้าหรอกนะคะ ก็เข้าเฉพาะสี่มาจับคู่นะคะ นะคะ มีเข่ามีหลุดเด้อจ้าเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องจ้าไม่ซีเรียสนะ นะคะเราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้าจ้าเพื่อนๆจ้าเรามารับชม คลิปงวดต่อไปเด้อจ้าพี่น้องจ้าเป็นแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่งวดวันที่สิบเก้าเดือนแปดหกห้านะคะวันที่สิบเก้าคือวันศุกร์จะถึงนี้นะคะ โค้งสุดท้ายบนล่างไปกับพี่หลิวก็เด่นเจ็ดหกแปดคิดว่า เจ็ดน่าจะยังอยู่นะคะเจ็ดกับหก ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ตัวจับคู่สอง สาม ห้านะคะ เด่นสุดเจ็ดหกแปดนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมฝากไลค์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปงวดต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋า เราไปรับชมนะคะ จับคู่นะคะ จับคู่มี นะคะ มีแปดเจ็ดนะคะเจ็ดห้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์เด่นให้แปดเจ็ดหกศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ จับวินได้นะคะเพื่อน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 ๆที่จับวินเก่ง จับในเลขตารางพี่หลิวได้เด้อนะอยู่ในนี้แหละตัวเลขนะคะ แล้วก็ก็จะมีหนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้า สองหก หกห้า เด่นเน้นให้หนึ่งศูนย์ หกห้านะคะ เนาะพี่น้องจ๋า เลขงวดนี้ก็ไม่ชนนะคะพี่น้อง รู้สึกว่าจะไม่ชนนะคะมีเด่น หก เด่นเจ็ด แปดนะคะ สุดเม็ดเดียวก็จะหกกับศูนย์นะคะงวดนี้ พี่น้องมากบอนะคะ มีเลขสามตัวมาฝากนะคะ สามตัวมาฝากก็สิมีสามเจ็ดแปดนะคะ ศูนย์ห้าสามนะคะสามแปดสองนะคะ นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอให้ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านรวยรวยเฮงๆ สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางนะคะ สูตรคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ขอบคุณที่มารับชมสวัสดีค่ะ